อ่ะก็สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคน ที่กำลังเข้ามาติดตามรับชม แล้วก็รับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับ อ่ะวันนี้นะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ เอาแนวทางนะครับผม เพื่อนบ้านลาวพัฒนานะครับ มาแบ่งปันให้กับทุกคนได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ อ่ะก่อนอื่นนะครับก็ย้ำเตือนนะครับทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับมีเข้ามีหลุด ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล นะครับผม แนวทางที่ได้มานะครับก็ได้มาจากสูตรการคำนวณและความน่าจะเป็นเท่านั้น นะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล นะครับชอบค่อยตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านปล่อยผ่านได้นะครับทางช่องไม่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด นะครับผมเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อ่ะงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับใครปังกันนะครับ ใครได้บ้างก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมนะ อ่ะสำหรับวันนี้ นะครับ วันที่ยี่สิบนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบ เดือนสิบ หกแปดนะครับ เด่นสองตัวนะครับเก้ากับเจ็ดอ่ะเก้าจะไหลต่อหรือไม่มาลุ้นกันนะครับเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ เก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับผม อ่ะเด่นสองตัวเก้ากับเจ็ด นะครับสูตรที่ทำได้นะ ก็ อย่าลืมติดรูดติดวิ่งไว้ด้วยนะครับเก้ากับเจ็ด อ่ะชุดสองตัวนะครับเก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า แปด นะครับผม เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด แปด นะ อ่ะอันนี้คือในชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นมีอยู่แปดชุดนะครับผมเก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่เอ้ยเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับ อ่ะชุดสามตัวนะครับผมอ่าสามตัวก็เจ็ด เก้า สาม แปด เก้า สี่ แปด เจ็ด เก้านะครับสามชุดนี้ นะครับผมนะคือในเป็นชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นก็ดูจากเลขท้ายของเลขสามตัวนะครับสองตัวท้ายคือเก้า สาม เก้า สี่ เจ็ด เก้านะครับ นี่คือชุดเน้นนะครับผมนะ ส่วนแปด แปดคู่บนนี้นะครับคือชุดเด่นนะครับ อ่าก็เด่นเก้ากับเด่นเจ็ดนะครับ อ่า ในแถบสีนี้นะครับเป็นตัวกันนะครับผมนะกันไว้สอง สาม สอง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่นะครับ นะอันนี้คือตัวกันนะครับ สี่ชุดนี้ นะอ่ะก็ จะมาไม่มาก็มาลุ้นกันนะครับ ส่วนใครอยากจะเข้า กลุ่มไลน์นะครับก็ทักมาได้นะครับสอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สองนะครับ ไปรับแนวทางฟรีๆในกลุ่มไลน์นะครับผม อ่ะแคป นะครับ เดี๋ยวให้แคป อ่ะแคป แคปไปเด้อกันลืมนะครับแคปไว้ ขอให้มานะครับ อย่าลืมติดรูดไปด้วยนะครับเก้ากับหกตัวเดียวกันนะครับ นะ อ่ะประมาณนี้นะครับ โชคโชคมันๆกันทุกคนนะครับผมเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ